สวัสดีค่ะ ผักเสี้ยนดองมาแล้วค่ะ ผักเสี้ยนดองมาแล้วต้นดอกบัวงามๆค่ะ ไปเก็บมาเมื่อวานเนี่ยเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะพุ่นน่ะ คือผักเสี้ยนบ้านเฮาเลยเด้อค่ะพี่น้องผัก ผักเสี้ยนสวีเดนผักเสี้ยนฝรั่งเศสผักเสี้ยนอังกฤษเนาะค่ะเนาะ มันมีอยู่เมืองนอก อยู่ยุโรปค่ะมีแทบทุกประเทศเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อันนี้คือผักเสี้ยนสวีเดนค่ะพี่น้องอยู่ประเทศใดก็เอิ้นว่าประเทศนั้นแต่ว่าผักเสี้ยนชนิดนี้อยู่เมืองไทยบ่มี <laughs> แต่ผักเสี้ยนผักเสี้ยนเมืองไทยอันก็มีอยู่แต่ยายจ๋าเอาเม็ดมาบ่ทันได้เพาะค่ะพี่น้อง อันนี้มันเกิดธรรมชาติค่ะนี่ไปเก็บมาเมื่อวานนี่ พอบวบอวบงามค่ะพี่น้องนี่ ดองคั้นแล้วเรียบร้อยค่ะพี่น้องวิธีตอนคั้น ตอนเฮ็ดอันยายจ๋าบ่สะดวกที่หม้องตั้งกล้องเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยเอามาให้เบิ่งขั้นตอนนี้อยู่ในนี้มีใส่หยัง คือยายจ๋าคั้นผักดองบ่ใส่ผงชูรสคือผู้อื่นเขาเจ้าเฮ็ดหรือผู้อื่นเขาเจ้าใส่หรือบ่ใส่แต่ยายจ๋าบ่ใส่ค่ะพี่น้อง ยายจ๋าใส่แค่เกลือกับน้ำตาลกับข้าวเหนียวค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ แล้วก็เอาน้ำน้ำซาวข้าวใหม่ๆแล้วก็มาผสมกันกับน้ำธรรมดาค่ะพี่น้องเวลาคั้นแล้วแล้วนี่ยายจ๋าก็เอามาใส่ เอามาใส่นี่ค่ะ มาใส่พุ่นน่ะเบิ่งมือเฮ็ดเวียกหลายๆเบิ่งดู <laughs> ใส่บัดเวลาเฮาใส่ให้มันท่วมเนาะค่ะพี่น้องเฮาใส่ประมาณก็คือสิกะไอ้กะเท่านั้นเท่านี้บ่ได้ค่ะแล้วแต่ผักน้อยผักหลายเนาะค่ะพี่น้องเนาะเฮาใส่แล้วเฮาก็ซิมน้ำมันเอาเฮาคั้นให้มันอวบๆแล้วก็ คั้นสองอันครั้งพุ่นเด้ค่ะพี่น้องคั้นครั้งแรกเฮาเอาเกลือมาโรยๆแล้วคั้นให้มันอัน อันนุ่มให้มันอวบซะก่อน เฮาเอาเกลือโรยไว้ มันอันเพราะว่าเฮาบ่มีแดดตากให้มันเหี่ยวคันอยู่บ้านเฮาตากให้มันเหี่ยวเนาะมันค่อยบ่อันมันค่อยบ่อัน <coughs> มันค่อยบ่เละบ่อันบ่ขาดบ่อันมุนแห้ง เมื่อคืนนี่ยายจ๋าเอาเกลือโรยๆๆใส่ไว้ก็วางไว้ซิงค์นี่ล่ะค่ะพี่น้องบัดมื้อเช้าตื่นขึ้นมามาคั้นบัดพอเฮ็ดจั่งซี้แล้ว เอาน้ำใส่น้ำบ่ท่วมผักเฮ็ดจั่งใดว่าติก็เทคนิคของยายจ๋าเนาะนี่ ฝาหม้อ เอามาลงค่ะพี่น้อง นี่ นี่ นี่เอาลงน้ำกระท่วมเบิดค่ะพี่น้อง น้ำกระท่วมเบิดนะ บัดนี้ก็ยายจ๋ากลับมาเอาฝา เอากะละมังงุ้มฝาฝาถังบ่มีก็เอากะละมังนี่งุ้มพอดีค่ะพี่น้อง นี่เฮางุ้มไว้จั่งซี้ <coughs> อีกสามมื้อเฮามากินได้คันแม่นผักอยู่บ้านเฮาคั้นแค่คั้นยามมื้อเช้ากินยามมื้อแลงได้ค่ะคั้นผักหอมคั้นกะหล่ำเฮาคั้นโดนๆคั้นให้มันอวบๆอันนี้คือยายจ๋าใส่แค่เกลือกับน้ำตาลเนาะค่ะพี่น้องคล้ายๆกับสิอันคันเพิ่นเอิ้นว่าก็สิว่าไอ้ไอ้ผักจุลินทรีย์แหมค่ะพี่น้อง <laughs> ผักหมักแหมผักหมักผักดองผักไอ้ผักสารอาหารกากน้ำตาลแหมพี่น้อง <laughs> กินเพราะว่าเฮ็ดเจ้าของเฮ็ดกินเอง อันน้ำก็ซดได้พุ่นเด้ค่ะพี่น้องนี่ยายจ๋าเป็นคนมักซดน้ำผักดองค่ะพี่น้องเจ้าของเฮ็ดเองกินเองเนาะค่ะพี่น้องเนาะนี่ล่ะคลิปนี้มาให้พี่ให้น้องเบิ่งส้มกันอธิบายก็อยากสาธิตตอนเฮ็ดอยู่ดอกค่ะพี่น้องแต่สถานที่มันบ่เหมาะเนาะพี่น้องเนาะมาอธิบายให้พี่ให้น้องฟังส่ำนี้ล่ะค่ะพี่น้อง การเฮ็ดผักหมักผักดองเพราะว่าเอาคือใส่น้ำตาลใส่น้ำตาลเพื่อว่าเวลาเฮากินเฮานี่มันจะบ่ได้ปวดท้องเนาะค่ะพี่น้อง มันก็สิน้ำตาลกับเกลือคล้ายๆคือเฮาเฮ็ดไอ้ไอ้หมักผลไม้แหมค่ะพี่น้อง อันนี้ของยายจ๋าเอาไว้หลายมื้อเจ็ดมื้อก็บ่สูบ่หยังเด้ค่ะพี่น้องคันคันฮอดคันเฮาอยากให้มันเป็นมันส้มคักแล้วคันผู้มักกินส้มเปรี้ยวแรงจั่งซี้ก็เอาไว้จักสี่มื้ออันนี้ของยายจ๋าสิไว้สามมื้อสามมื้อมันสิพอดีพอดีพี่น้องแล้วก็เอามาใส่ถุงกรอกใส่ถุงเป็นถุงละกิโลกิโลใส่ตู้แข็งไว้บัดเวลาหมู่อยากกินนำก็คนเฮาเนาะบ่ว่าซื้อว่าขายแล้วแต่เขาเจ้าก็ค่าน้ำมันหลอกน้ำมันรถเฮาไปจั่งซี้เพราะว่ามันบ่แม่นเก็บอยู่ใกล้ๆเนาะค่ะเนาะยายจ๋าไปขี่รถไปเก็บอยู่เกาะพู้นเด้ค่ะพี่น้อง มันสิมีเกาะอยู่กลางน้ำพู้นล่ะ มันสิมีหม้องยายจ๋ารู้จักอยู่แต่ผู้อื่นสิรู้บ่รู้บ่รู้จักแต่ว่ายายจ๋าไปเอาหั้นซุปีค่ะพี่น้อง ปีนี้บ่เอาหลายเอามาแค่นี้ล่ะนี่เอามาได้ถังหนึ่งนี่ล่ะจ้ะพี่น้อง ที่แรกว่าสิบ่ไปเอาดอกก็เออเห็นก็เคยกินเนาะนี่เลยนี่ถังหนึ่งพอได้มาแบ่งพี่แบ่งน้องกินนำค่ะพี่น้องนั่นแหละค่ะพี่น้องคลิปนี้ยายจ๋ามาอธิบายเรื่องคั้นส้มผักให้ฟัง <laughs> ได้ประโยชน์บ่ได้ประโยชน์จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายจ๋านำแม่เด้อค่ะพอได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิป ไปสิมีคลิปหยังคลิปหยังก็เข้ามาเบิ่งกันค่ะทั่วทั่วสวีเดนทั่วกิจวัตรประจำวันนี่แหละค่ะพี่น้อง สุดท้ายก็ขอให้คุณพระศรีรัตนตรัยปกปักรักษาคุ้มครองเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมยายจ๋าเด้อค่ะให้อยู่ดีมีแรงตลอดปลอดภัยปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ